นายูตะไซเลน ทำสุดปะ เหลือหินนิดนึงไหม <laughs> กูเครียดมากโอเคถ้าใครดูไลฟ์นี้อยู่นะครับผมวิธีการรี OL สำหรับตัวละครที่เวลาเราจะหาเราต้องรู้ก่อนว่า priority ของตัวละครอะไรสำคัญ ในคลิปวิดีโอเนี่ยผมไกด์ไว้แล้วนะครับผมใครยังไม่ได้ดูคลิปวิดีโอไกด์นายูตะบวกกับรีวิวสามารถไปดูได้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ส่วนวิธีการรี OL เนี่ยถ้าสมมติว่าคุณรู้แล้วว่านายูตะ priority ในการจะทำ stat OL stat OL คืออะไรคือคุณจะมี 3 ค่านะครับผมบนกลางล่างแถวพวกนี้สำคัญยังไงคุณต้องรู้อะไรบ้างเดี๋ยวผมจะบอกให้วิธีการที่คุณจะรี OL เนี่ยคุณต้องเข้าใจก่อนว่าโอกาสออกของแต่ละแถวเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับผมถ้าแถวบนเนี่ยมันคือ 100% คุณรียังไงมันก็ออกนะครับผมแถวบนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะหาสำหรับการทำตัวละคร meta คือเราจะหา stat ที่เราต้องการมากที่สุดนะครับผมอยู่แถวล่างหรือถ้าคุณเป็นคนมักน้อยคุณจะเอาแถว2ก็ได้ไม่ได้มีปัญหานะครับผมเพราะฉะนั้นไม่มีถูกไม่มีผิดตามความพึงพอใจของแต่ละคนผมจะเล็งแถวล่างไว้เป็นอันดับแรกก่อนเพราะโอกาสออกแค่ 30% เท่านั้นนะครับผมโอเคทีนี้ นายูตะเนี่ยในไกด์เนี่ยผมก็จะบอกว่าหา Attack นำอธิบายก่อนทำไม Attack นำเพราะตัวนี้เป็นตัว sup ครับผม sup ที่ทำ damage ได้เยอะเวลาคุณไปเล่นนอก season ใช้ Attack มันจะคุ้มกว่านะครับผมแต่ถ้าคุณต้องการสุดโต่งตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัว DPS ถึงแม้ว่าจะ damage เป็น DPS ก็เหอะนะแต่เข้าใจก่อนว่าหลักการคือตัวนี้คือตัว sup ที่ทำ damage เป็น DPS เยอะเพราะฉะนั้นเบื้องต้นคือพอเป็น sup ที่ทำ damage แรงไปเล่นนอก season บ่อย Attack สำคัญนะครับผมทีนี้ถ้าทำสุดก็คือ Attack ก่อนแล้วก็ตามด้วยชนะทางธาตุเพราะฉะนั้นวิธีการรีคุณรู้แล้วว่าคุณต้องการอะไรมากที่สุดคุณจะหา Attack กับชนะทางธาตุอยู่แถวล่างสุดทีนี้ข้อมูลเพิ่มเติมคือคุณกดเปิด OL ครั้งแรกอันนี้คือ tier 9ตาบริษัทนะครับผมคุณจะได้ tier 11 ของ sub stat ล็อกเลยนะครับผม tier 11 ของ sub stat เดี๋ยวกดให้ดูก่อน ปั๊บ อันนี้ถือว่าโชคดีนะผมเพราะได้ Attack แต่อยู่แถวบนอันนี้เขาจะทำเยอะก็อาจจะต้องรีเยอะหน่อยคุณจะเห็นว่าเห็นไหมครับมันคือ tier 11 ครับผม 11.81 คุณกดยังไงคุณก็จะได้ tier 11 เท่านั้นสำหรับการเปิด OL การเปิด OL เปิด OL คือเปลี่ยนจาก tier 9 เป็น OL เข้าใจอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเปลี่ยนให้ดูครับกดอีกทีครับ เห็นไหมครับว่าคุณได้ tier attack tier 11 เหมือนเดิมนะครับผมโอเคทีนี้เวลาเราจะรียกตัวอย่างเช่นผมจะรีแขนเห็นไหมครับว่า stat แม่นยำเราไม่ได้ต้องการครับพอคุณรีครั้งแรกเนี่ย tier มันจะเปลี่ยนหมดมันจะสลับไปมั่วไปหมดเลยนะครับผมแถวแรกคือ 100% แถว 2 โอกาสออก 50 แถว 3 โอกาสออก 30 สิ่งที่เราหาคือ 2 กับ 3 เป็น Attack หรือชนะทางธาตุรีไปก่อน อย่างนี้เอาไหมไม่เอา ผมก็รีไปครับ ยิงกดก็ได้นะ อันนี้คือโชคดีนะครับ สิ่งที่เราต้องการคือ Attack กับชนะทางท่าพอดี เพราะฉะนั้นนี่คือเจ้าของ ID เขาดวงดีนะครับผม เพราะฉะนั้นคุณจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์คุณก็ดูสีดีๆนะครับ บน คุณเอาบนกดเหลือง คุณเอาล่าง กดฟ้านะครับผม กดผิดโทษตัวเองนะครับผม อ่ะ อันนี้คือเสร็จ1ชิ้น เห็นไหมครับ เราได้ Attack กับชนะทางธาตุแล้ว ถ้าหลายคนเกิดคำถามขึ้นว่า พี่ครับ แล้วจะรีเอาแถวล่างสุดได้ไหมครับคำตอบคืออย่าหาทำครับ เพราะโอกาสแถวล่างสุดเนี่ยเวลาคุณไปล็อกนะครับผม เวลาคุณล็อก1ครั้ง ถ้าคุณล็อกถาวรคุณจะใช้หิน2ก้อน แต่ถ้าคุณล็อก2แถวมันจะใช้เพิ่มอีก3ก้อน เพราะฉะนั้นถ้าคุณล็อก2แถวเนี่ยมันจะใช้ total อยู่ที่5ก้อน ทีนี้เวลาคุณรีเนี่ยมันจะใช้1ครั้ง3ก้อน ซึ่งโอกาสออกแถวล่างคือ 30% เหมือนคุณโยนหินลงน้ำครับ 30% 30% แล้วคุณไม่รู้จะหาอะไร เช่น สมมติคุณอยากได้ substat อะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งแถวสำคัญเนี่ยมันครบแล้วคำถามคือ ถ้าคุณจะทำ ถามว่าคุ้มไหมคำตอบคือไม่คุ้มอย่าหาทำนะครับ ไม่มีใครทำนะซื่อบื้อนะคนทำอ่ะ ทีนี้เรามาทำขากันมั่ง หลักการเดียวกันนะครับผมหาแถวล่างไปก่อนนะชิ้นเมื่อกี้มันโชคดี โอเค อันนี้ก็คือซวยปกติ อันนี้คือเราได้ cri damage cri damage ได้ใช้แต่ cri damage ไม่ได้อยู่ใน priority 1 กับ 2 ซึ่งเป็น attack กับชนะทางธาตุหลายคนอาจจะถามว่าเก็บไว้ดีไหมครับ ส่วนตัวผมจะไม่เก็บ เพราะว่าถ้าคุณเก็บคุณจะรีทีละ 2 ครั้งนะครับผมมันเปลืองในมุมมองทางคณิตศาสตร์ ผมคิดว่าไม่คุ้มนะครับผม แต่ถ้าคุณใจกล้ามาก คุณจะเก็บไว้แล้วก็รีทีละ 2 หินก็ได้ แต่ผมไม่ทำอ่ะถ้าสมมุติเกิดเหตุการณ์ว่าคุณได้ละ
Day 2.
แต่เป็นแถว 2 ทีนี้อยู่ที่ความพึงพอใจของแต่ละคนละ ถ้าสมมุติคุณไม่ได้มากๆนะครับผม แถว 2 ถือว่าใช้ได้แล้ว เพราะคุณสิ่งที่คุณต้องการคือชนะทั้งธาตุกับ Attack นะครับผม ถ้าสมมุติว่าอันนี้ผมจะเอานะครับผม ถ้าสมมติว่าคุณเอาปุ๊บ คุณจะได้ชนะทางธาตุแถว 2 สิ่งที่คุณควรทำคืออะไรครับ คุณรู้อยู่แล้วครับว่าแถว 1 เนี่ยมันออก 100% มันออก 100% เพราะฉะนั้นคุณรียังไงมันก็จะออกแถวบนถูกต้องไหมครับผม สิ่งที่คุณควรทำคือคุณล็อกแถวละกลางครับผม คุณจะล็อกถาวร หรือคุณจะล็อกด้วยล็อกครั้งเดียวก็ได้นะครับผม ผมจะล็อกครั้งเดียวให้ อันนี้คือมันจะล็อกแถวเพื่อไม่ให้เปลี่ยนค่าแค่ครั้งเดียวนะครับผม ทีนี้สิ่งที่เราต้องการคืออะไรครับ Attack ถูกต้องไหมครับผม ความน่าจะเป็นในการออก Attack คือ 1 ใน 8 ครับผมตอนนี้ เพราะว่า Substat มี 9 นะครับผมชนะทางธาตุออกมาแล้ว เพราะฉะนั้นจะหายไป 1 เพราะฉะนั้น 1 ใน 8 โอกาสออกก็ถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับผม 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เดี๋ยวลองรีดูครับ พอคุณล็อกปุ๊บเห็นไหมจากรี 1 ครั้งกลายเป็นรี 2 ครั้ง นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณควรจะหาตั้งแต่แถวล่างสุด เพราะแถวล่างสุดมันคือ 30 แถว 2 มันคือ 50 และแถวบนมันคือ 100% อ่ะเดี๋ยวเราลองดีดู อ่ะเห็นไหมอันนี้ไม่ชนะ ถ้าไม่ชนะก็คือง่ายๆคือไม่ได้ Attack คุณก็ทำใหม่ คุณอยากได้ไหมอยากได้ก็เก็บ อ่ะทีนี้ถ้าคุณล็อกถ้าคุณใช้คลิปล็อกเห็นไหมว่าล็อกมันหายนะครับผมถ้าล็อกมันหาย อยู่ที่คุณมองว่าคุณจะล็อกถาวรแล้วค่อยปลดล็อก หรือคุณค่อยๆล็อกทีละครั้ง อันนี้เจ้าของ ID เขามีล็อกเยอะนะครับผมก็จะค่อยๆล็อกทีละครั้ง อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่แล้วแต่คนนะครับผมถ้าสมมุติคุณจะถามผมนะครับเป็นเหตุการณ์ที่แล้วแต่คนเป็นเคส by case นายุตะใช้ damage charge ได้ 13.22% อันนี้ถือว่าเป็น tier สูง ถ้าตัวหนังสือขึ้นเป็นสีฟ้าหรือกรอบเป็นสีดำเลยเป็น tier สูงนะครับผมทีนี้มันใช้ได้ต้องบอกก่อนว่ามันใช้ได้บางคนก็จะเก็บบางคนก็จะไม่เก็บแต่คุณอย่าลืมว่านี่คือ case study ถ้าคุณเก็บนะครับผมหมายความว่าคุณจะเอาชนะทางท่าบวกกับ damage charge คุณจะต้องล็อกแถวนี้3หินและรี1ครั้งใช้3ก้อนทีนี้ต้องถามคุณเองว่าคุณจะเก็บหรือรีนะครับผมเพราะความพึงพอใจแต่ละคนไม่เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเอาไหมเอาแค่พอเล่นได้ก็พอแล้วครับอ่ะเอาแค่พอเล่นได้ถ้าเอาแค่พอเล่นได้ผมตีความว่าเขาไม่เอานะครับผมเพราะว่าสิ่งที่สำคัญคือ Attack ถ้าเป็น damage charge 13% คือเป็นสุดโต่งแต่เจ้าของ ID เขาไม่เอานะครับเพราะฉะนั้นนี่ผมจะไม่เอานะตามเจ้าของ ID นะครับผมไม่ใช่เจ้า ID ผมนะแต่ผมนำเป็นวิทยาทานขอสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะทำเป็นวิทยาทานผมล็อกครั้งหนึ่งอ่ะใช้30หรือไม่ก็ใช้2หินนะครับผมทำไปครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับผมครั้งเดียวเห็นไหมคุณล็อก2ครั้ง คุณใช้หิน3ก้อนนะครับผมคุณจะใช้หิน3ก้อนเพราะฉะนั้นถ้าคุณล็อกเยอะเปลืองหินนะครับผมอ่ะลองรีสักครั้งหนึ่ง และก็ไม่ชนะอ่ะพอเข้าใจใช่ไหมครับผมอ่ะคุณได้วิทยาทานไปแล้วนะเพราะฉะนั้นอันนี้ผมจะล็อกแค่ครั้งเดียวแล้วนะเพราะเจ้าของเขาไม่ได้อยากได้ อ่ะทำไปครับวนไปเรื่อยๆ อ่ะจบ เรียบร้อยนะครับผม เราก็เปลี่ยนเป็น Attack กับชนะทางธาตุทีนี้เรามารีชิ้นนี้ให้พอเล่นได้ เชี่ยกดเม็ดเดียวแม่งลงล่างสุดกูรั่วมากเลยเนี่ย <laughs> โอ้ my god
Day 3.
ไม่ได้มารักษามาดูดวงแล้วนะ แต่ละคนสภาพ โอเคอันนี้ก็คือเรียบร้อยนะครับผมจริงๆทำ3 sub-stat ได้เพราะอันนี้โชคดีคือ ชนะทางธาตุอยู่ล่าง attack อยู่กลางเพราะฉะนั้นคุณจะรีหาแถวบนได้อันนี้คือ scenario ที่ทุกคนอยากได้นะครับผมชนะทางธาตุกับ attack อยู่3อยู่แถว2กับแถว3แถวบนคุณจะแต่งอะไรก็ได้นะครับผมอันนี้คือสิ่งที่โชคดีมาก ผมขออนุญาตลองเป็นวิทยาทานให้นะครับผมเพราะเจ้าของเขามี ID เยอะกูไม่ถามสุขภาพเจ้าของแล้วล่ะอ่ะทีนี้ defense ไม่ได้มีประโยชน์ในเชิงของถ้าไม่ได้เล่นเอาไป PVP เราอยากจะทำ3 sub-stat แบบ full option ของ1ชิ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งที่นายูตะตอนนี้ต้องการสำหรับแถวสุดท้ายคือ Charge Damage Crit Damage โอกาสออกจะอยู่ที่3ใน7นะครับผมเพราะฉะนั้นเราได้แถวอะไรได้หมดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเราลองกดสักเม็ดหนึ่งนะครับผม เห็นไหมครับว่าชนะครับผมเพราะโอกาส3ใน7คณิตศาสตร์ครับผม คุณรีแบบคณิตศาสตร์ คุณจะชนะมากกว่าคุณรีแบบผีพนันครับผมทีนี้คุณเสร็จปุ๊บคุณทำอะไรครับผมคุณก็รีเปอร์เซ็นต์ครับถ้าคุณอยากจะทำให้มันตึงนะครับผมเพราะตอนนี้คือไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่เราก็จะรีหา สัก tier 11นะครับผม tier 11 ของ Attack จะอยู่ที่ 11% tier 11 ของ damage ชนะทางธาตุจะอยู่ที่ 23% รู้ได้ยังไงกดเข้าไปดูที่ความน่าจะเป็นครับผม ชนะทางธาตุ 23% แล้วก็ Attack อยู่ที่ 11% นะครับผมความพึงพอใจของคนเราไม่เท่ากันนะครับผมไปลองรีกันเอาเอง
2,000 years later.
โอเคอันนี้สวยละและนี่ก็คือหน้าตาของ OL ที่ทำเสร็จแล้วนะครับผมอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ค่อนข้างไปทางดีด้วยซ้ำนะครับผมถ้าไม่ได้จะเอา top serve นะครับผม ลูกค้ามาตอน600หินน่าจะไม่ผิดนะครับผม ถือว่าดวงค่อนข้างดีเพราะใช้ไปแค่74เม็ดนะครับผม74เม็ดได้ชนะทางธาตุ Attack 4แถวครบทุกชิ้น ถือว่าตึงแล้วนะครับผมสำหรับตอนนี้เพราะว่าปกติค่าเฉลี่ยเยอะอยู่ประมาณ120ก้อนบวกถ้าดวงไม่ดีนะครับผมแต่อันนี้ถือว่าดวงดีนะครับผมและนี่ก็คือคลิปสอนทำ OL นะครับผมใช้ได้กับตัว DPS ทุกตัวหลักการเป็นอย่างนี้หมดเลยนะครับผมมีออฟที่จำเป็นก็เอาไว้2แถวล่างถ้าออฟที่ไม่จำเป็นไปลุ้นแถวบนอย่าลุ้นแถวล่างสุดผีพนันนะครับผมอย่าหาทำหินคือทรัพยากรที่แพงที่สุดแล้วหวังว่าจะได้ความรู้สำหรับคลิปวันนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย